สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับก็มาพูดคุยเรื่องของทีมชาติไทยกันหน่อยเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยชุดใหญ่ก็มีความเคลื่อนไหวมาแล้วก็ชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับประกาศรายชื่อในการไปเล่นที่กาตาร์ในรายการโดฮาคัพนะครับทั้งสองเรื่องนี้อยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซโค้งในชื่อเดียวกัน Facebook ก็มีกดไลค์กดแชร์กันได้ในช่องทาง TikTok ก็ชื่อเดียวกันนะครับกดติดตามกันได้รวมถึงเว็บไซต์นะครับเข้าไปอ่านได้เลยของดีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับทั้งคอนเทนต์บอลไทยคอนเทนต์ต่างชาติก็พอมีและก็คอนเทนต์ต่างชาติที่เชื่อมโยงกับบอลไทยเพื่อให้เราเข้าใจมันง่ายขึ้นในช่องทาง Think Curve คิดไซโค้งนะครับเรื่องของทีมชาติชุดใหญ่เอาจริงเนี่ยมันไม่ใช่ข่าวใหม่อะไรหรอกครับเพราะว่าหลายๆสื่อก็ลงไปแล้วนะครับว่าเราจะมีเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติ ยู เอ อี แล้วก็ซีเรียในวันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับในช่วงปลายเดือนนี้นะครับตามโปรแกรมไปทินฟีฟ่าเดย์ก็เป็นการยืนยันเป็นทางการของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอีกทีหนึ่งส่วนเรื่องของเวลาการแข่งขันนะครับสนามการแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวไว้อีกทีหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเรื่องการถ่ายทอดเนี่ยนอกจากในช่องทางของ เอ เอส Play แล้วเนี่ย ไทยรัฐทีวีก็กำลังดำเนินการอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งคิดว่าอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายสำหรับการโปรโมทตรงนี้เดี๋ยวรอช่องทางในการที่จะประกาศอีกทีหนึ่งแล้วกันส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยครับพอมันชัดเจนแล้วประกาศตัวว่าจะมีการแข่งขันในวันที่เท่าไหร่บ้างกรอบเวลาในการทำงานของมาโน่โพกิ้งก็มาซึ่งมาโน่เองก็มีการให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับก็มันเป็นเชิงตามข่าวว่าแหละว่าเป็นเกมสำคัญอยากให้แฟนบอลเชียร์แล้วก็จะเป็นเกมที่จะวัดศักยภาพทีมไทยว่าพร้อมจะก้าวข้ามในระดับอาเซียนไปเจอทีมเอเชียจะเป็นยังไงบ้างซึ่งมาโน่ก็ย้ำใน message สำคัญคือเขาต้องการผู้เล่นชุดเต็มไป เต็มยังไงก็คือแน่นอนครับตัวที่ไม่บาดเจ็บจะเรียกคนที่สมบูรณ์ไปและเป็นคนที่อยากจะใช้จริงๆแต่สถานการณ์ตรงนี้ครับของฟีฟ่าเดย์ก็ย้ำเตือนกันหน่อยนะครับว่า ถึงแม้เราจะเจอทีมอันดับโลกที่สูงกว่าแต่การไปเยือนเนี่ยจะทำให้ นักเตะหลายคนที่ไปในครั้งนี้ได้ประสบการณ์เพิ่มเติมแน่นอนคือทำยังไงก็ได้ให้ฟอร์มของตัวเองที่ดีในลีกมันสามารถถูกหยิบยกไปใช้ในเกมทีมชาติได้ซึ่งผมบอกเลยครับว่าการไปเยือน ความสามารถและสิ่งที่เคยทำได้ในลีกสำหรับคนที่พีคๆนะมันจะลดลงไปอย่างน้อยเนี่ยตกลงไปอย่างน้อยเนี่ยต้องมี สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอันนี้พูดถึงพวกหน้าใหม่ที่ไม่เคยไปเล่นต่างแดนนะครับส่วนพวกประสบการณ์สูงเช่นธีรศิลป์ธีรทรหรือแม้ตัวที่จะกลับมาเล่นอย่างชนาธิปและก็สุภโชคสารชาติเนี่ยเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเขาพอมีภูมิต้านทานอยู่พอสมควรแล้วสุภโชคเองนะครับการที่ไปแล้วยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกับทางซัปโปโร ก็จะเป็นเวทีที่กลับมาเรียกความมั่นใจแน่ทุกคนอยากเล่นหมดแล้วครับการไปเล่นต่างประเทศอย่าปฏิเสธเลยครับว่าอดทนนั่งรอได้เพื่อรอโอกาสผมว่าชีวิตนักฟุตบอลยิ่งคุณเป็นตัวจริงมาตลอดและคุณต้องไปอยู่ในต่างแดนและคุณได้มีโอกาสในการลงเล่นทั้งที่คุณคิดว่าคุณเล่นได้อันนี้เป็นความเจ็บปวดที่มันทรมานมากแต่ผมเชื่อว่าต้องอดทนและรอเวลาลงไปก็ทำให้ได้ชนาธิปก็เหมือนกันครับ มันต่างกรรมต่างวาระกันซึ่งเรื่องของชนาธิปกับเรื่องของสุภโชคเนี่ยเดี๋ยวให้ผมเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วคุณจะเข้าใจเลยนะครับว่าทำไมมันไม่เหมือนกันผมเชื่อว่าทั้งสองคนมีโอกาสได้คุยกันทั้งชนาธิปแล้วก็ทั้งรายของสุภโชคพี่แนะนำน้องน้องพูดคุยกับพี่เพื่อขอคำแนะนำแต่มันจะเกิดขึ้นได้ไหมกับการที่ทั้งสองคนเนี่ยจะมีความสุขไปพร้อมๆกันในการเล่นฟุตบอลเจลีกหลังจากนี้เนี่ยผมว่าเอาความมั่นใจ จากทีมชาติกลับไปได้ของเดียวครับอย่ามีอาการบาดเจ็บฉะนั้นการกลับมาสองคนนี้ชัดเจนแล้วครับว่ามาได้ลงเล่นได้ใช้งานแน่นอน วิธีการมาโน่ โพลกิ้งจะเป็นยังไงเมื่อมีสองคนนี้เพราะตำแหน่งและวิธีการเนี่ยชัดอยู่แล้วว่าถ้าเจเล่นตัวกลางนะครับเช็คเล่นตัวข้างมันจะ fix เลยว่าระบบการเล่นจะเป็นแบบไหน สี่ สอง สาม หนึ่ง สี่ สาม สาม นะครับหรือว่าจะเป็นรูปแบบแบบที่มาโน่ต้องการพัฒนาทีมคืออะไรยิ่งกลางเป็นธีราทรไหมล่ะจะยึดจากอาเซียนคัพไหมถ้าจะวัดในระดับเอเชียธีราทรเล่นกลางจะเจอปัญหาอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็น่าพูดคุยกันเหมือนกันเพราะว่าความเขี้ยวของทีมในเอเชียเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาก็จะรู้นะครับว่าถ้าเราไม่มีมิดฟิลด์ที่เป็นมิดฟิลด์ธรรมชาติที่ มี ตัวปะทะ ตัวตัดเกมแบบที่สามารถที่จะมีพละกำลังที่เบียดสู้กับนักเตะตัวใหญ่ได้เนี่ยเราก็จะเหนื่อยในการที่เรานั้นจะต้องเล่นจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเปลี่ยนจากรุกเป็นรับอันนี้คือเรื่องรายละเอียดครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่สิ่งที่มาโน่จะได้เห็นชัดแล้วเพราะมีข่าวประกาศออกมาว่าทางมาดามแป้งเรียกสองคนนี้แน่ทั้งเช็คกับเจ มันต้องกลับไปที่มาโน่ว่ามาโน่จะเรียกใครบ้างหนังสือยืนยันจากสโมสรยังไม่ได้ออกมานะตรงนี้แต่ผมว่า วันสองวันนี้ครับเดี๋ยวยังไงต้องเริ่มปล่อยมาแน่เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้นะครับคนจะได้เห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่านักเตะที่อยู่ในข่ายจะเป็นใครบ้างเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบอีกทีนึงนะครับคงไม่ใช่ความลับเพราะว่าเห็นบอกว่าจะประกาศยี่สิบหกแล้วตัดเหลือยี่สิบสามซึ่งโปรแกรมในการเก็บตัวฝึกซ้อมเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวชนาธิปกับสุภโชคก็จะมาถึงที่นี่ก่อนนะครับก็จะเดินทางมาซึ่งโปรแกรมเก็บตัวคือสิบเก้านะครับแล้วก็ฝึกซ้อมกันแล้วก็เดินทางไปผมคิดว่าถ้าถึงเนี่ยก็คงจะถึงสักประมาณวันที่ น่าจะถึงยี่สิบสามแข่งเกมแรกยี่สิบห้าก็อาจจะมารวมตัวที่นี่ก่อนเพื่อมาฝึกซ้อมทำความคุ้นเคยกันสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้นี่คือชุดใหญ่ของมาโน่ โพลกิ้งนะครับอาจจะไม่ได้มีอะไรต้องพูดถึงกันมากมายโปรแกรมผมก็แปะเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราเจอซีเรียก่อนแล้วต่อกับ ยู เอ อี ดีแน่ครับ ฟีฟ่า Ranking เขาดีกว่าเราแล้วก็เป็นสองทีมที่จริงๆต้องลงแข่งกันใน วาฟคัพหรือว่าชิงแชมป์เอเชียตะวันตกแต่ว่ามันมีที่มาที่ไปว่าทำไมที่ผ่านมาเนี่ยสมาคมถึงต้องประกาศในตอนนี้เพื่อให้มันชัวร์ว่าวาฟคัพเนี่ยเตะไม่ได้แล้วครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณไปประกาศก่อนแล้วหลุดเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเหมือนคุณคุยไว้ก่อนว่าคุณจะออกจากวาฟคัพมาเพื่อมาเล่นในโปรแกรมนี้ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆแหละครับเนื่องจากว่าวาฟคัพเองเนี่ยมันไปต่อไม่ได้เพราะเปลี่ยนเจ้าภาพมา ยู เอ อี มารับพอรับแล้วมันเกิดขึ้นเสร็จปุ๊บอ้าวกลายเป็นว่าหลายๆชาติถอนไม่ส่งตัวให้ดีที่สุดมาจน ยู เอ อี ก็คิดว่าเฮ้ยปัญหามันเยอะมากนะก็ออกมาก็เตะเอง นะจัดเองที่บ้านนี่แหละก็หา เชิญทีมไปซึ่งเชิญไทยเข้าไปจากการตัวเองเป็นเจ้าภาพวาฟครับกลายเป็นว่าอ้าวเฮ้ยพอไม่จัดปุ๊บอ้าวไทยลงล็อกโปรแกรมไปแล้วก็ดึงไทยออกมามาแข่งซะซีเรียก็ตามอีกทีมหนึ่งทุกอย่างก็จบนะครับนี่ก็คือเบื้องลึกเบื้องหลังที่ไม่ได้มีอะไรมากมายส่วน ประโยชน์ที่เราได้ยังคงเหมือนเดิมนะครับจำนวนเกมลดลงจากรูปแบบของทัวร์นาเมนต์มาเป็นการอุ่นเครื่องแบบเกมต่อเกมแต่ทีมไทยได้ประโยชน์แน่นอนจากสองเกมนี้และผมคิดว่าเป็นข้อดีซะอีกครับเพราะถ้าแข่งเป็นทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราจะได้ผู้เล่นไม่ full team ในทุกนัดเพราะต้องยอมรับว่าชนาธิปกับสุภโชคกลับมาถ้าเล่นในวาฟคัพเนี่ย มันจะเล่นได้แค่เต็มที่เลยคือสองเกมนะครับเพราะว่านัดแรกถ้าเป็นโปรแกรมวาฟคัพเนี่ยเจลีกเตะเสร็จแล้วถึงจะมาเล่นนัดสองได้แต่อันเนี้ยเล่นได้ทั้งสองเกมเลยก็อยู่ที่ว่ามาโน่เนี่ยที่บอกไว้ว่าจะใช้ครบทั้งยี่สิบสามคนลงเล่นเนี่ยฉะนั้นประตูมาสองคนแน่นอนนะครับประตูคงไม่เรียกเกินมาแล้วและผู้เล่นที่เหลืออยู่นั่นคือถ้าเรา fix ผู้เล่นคือประตูสองคนบวกกับ เช็คสุภโชคสารชาติและชนาธิปสรงกระสินธ์เนี่ยเป็นสี่แล้วนะครับถ้าตัดเหลือยี่สิบสามคนตอนนี้ก็เหลือสิบเก้าคนเดี๋ยวไปดูกันว่าผู้เล่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาคาดการณ์กันได้นะครับในคลิปต่อๆไปสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ข่าวสารน่าจะหลั่งไหลมาหลังจากนี้แหละครับส่วน ยู ยี่สิบสาม นะครับอยากโฟกัสกันหน่อยหลายคนอาจจะเห็นการประกาศตัวออกมาแล้วนะครับมีคำถามมากมายในคอมเมนต์โซเชียลมีเดียก็อยากจะพูดถึงชุดนี้กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับนักเตะที่ประกาศออกมาครับยี่สิบสาม รายชื่อที่โค้ชระเรียกมาเพื่อไปศึกโดฮาคัพที่กาตาร์ในช่วงฟีฟ่าเดย์ปลายเดือนนี้นะครับยี่สิบถึงยี่สิบเก้า มีนาคมเนี่ยซึ่ง ยู ยี่สิบสาม เนี่ยก็จะมีการอุ่นเครื่องกับทีมในรุ่นอายุเดียวกันนี่แหละครับเพื่อเตรียมซีเกม ต่อเนื่องเลยนะครับถึงคัดเลือกเอเชียนคัพด้วยนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยาแล้วมีเอเชียนเกมด้วยนะครับคือตอนนี้โปรแกรมมาชุกเลยและนี่เป็นรายการสำคัญที่จะลองทีมครั้งสุดท้ายก่อนจะเข้าทัวร์นาเมนต์จริงแล้วแทบไม่มีโอกาสให้แก้ตัวตัวที่เรียกมาถ้าแบ่งเป็นตำแหน่งเลยนะครับผมแยกให้หน่อยละกันเพราะว่าในสื่อส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะลงเป็นรายชื่อนักเตะซะมากกว่านะครับแล้วก็ใส่สโมสรชุดนี้ประตูมาสามคนนะครับโสพลวิทย์รักญาติของแพร่ยูไนเต็ดและก็มีธีรวุฒิสวนสันของเกษตรศาสตร์ อีกหนึ่งคนเนี่ยคือศิริวัฒน์อิงแก้วของขอนแก่นยูไนเต็ดเซนเตอร์นะครับสามคนโจทานเข็มดี ทรงชัยทองฉ่ำแล้วก็สมวุฒิไกรขวนแบ็คขวาบุครีเหลมดีที่อยู่กับชลบุรีแต่ว่าปล่อยไปให้คัสตอมใช้งานแล้วก็มักซิเลียนสไตล์เบลเออร์ของสุโขทัยซึ่งช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยได้มีเกมนะครับแต่ก็มีชื่อมาในรายการนี้ทั้งสองคนเล่นแบ็คขวาได้และเล่นเซนเตอร์ได้ด้วยนะครับส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์กับอภิสิทธิ์แสนศรีคำม้วนฉัตรมงคลเนี่ยรู้แล้วนะครับก็เป็นตัวดีกรีทีมชาติชุดใหญ่ซึ่งติดไปก่อนหน้านี้แล้วส่วนอภิสิทธิ์เนี่ยฟอร์มมาดีในช่วงหลังกับหนองบัวแล้วก็มีโอกาสเรียกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับตอนอุ่นเครื่องกับสปป.ลาว ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางครับจะมีอิรฟานดอเลาะซึ่งเป็นแกนหลักของทีมชุดนี้แน่นะครับสิทธาบุญล่าซึ่งไปอยู่คัสตอมสัญญาอยู่กับท่าเรือก็ปล่อยให้คัสตอมยืมตัวไปลีออนเจมส์ช่วงหลังก็ดีขึ้นมาอยู่กับหนองบัวปรับตัวเข้ากับฟุตบอลไทยได้แล้วนะครับก็เด่นขึ้นมาแล้วก็ยึดตัวหลักของหนองบัวณขณะนี้อีกหนึ่งคนนะครับซึ่งยังถูกเรียกมาต่อเนื่องและเป็นผู้เล่นหนึ่งเดียวของทีมชุดนี้ที่เล่นต่างแดนนั่นคือสิริมงคลรัตนภูมิจาก โอ เอช ลูเวนนะครับส่วนตัวรุกกึ่งปีกชานรงค์พรหมศรีแก้วปุรเชษฐ์ทอดสนิทเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์และก็อนันต์ยอดสังวานรวมถึงธีรพักษ์เปลืองนาของอยุธยายูไนเต็ดที่มาจากทีมในลีกรองแล้วก็หลุดมาในชุดนี้ได้นะครับกองหน้าธีรศักดิ์เผยพิมายเนติธรแก้วเจริญของสุพรรณบุรีอันนี้ก็เล่นปีกได้ด้วยนะและก็มีภัทรสร้อยมาลัยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอันนี้ก็เล่นปีกได้และปิดท้ายที่กองหน้าฟอร์มฝืดอย่างปาทริกกุสตาฟสันซึ่งไปเล่นกับ บี จี เนี่ยยังยิงประตูไม่ได้นะครับแต่ว่าด้วยกระดูกฟุตบอลและด้วยรุ่นอายุก็เชื่อว่าโค้ชหราก็คงเห็นฟอร์มแล้วคิดว่าน่าจะเอามาใช้งานแล้วเกิดประโยชน์กับทีมก็เลยเรียกมาในทีมชาติชุดนี้จากรายชื่อทั้งหมดนะครับก็รายงานตัว สิบเก้า มีนาคมเดินทางไปกาตาร์ในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบ แล้วก็จะแข่งขันรายการนี้เนี่ยมี แปด ชาตินะครับแต่ละชาติมีโปรแกรมลงเล่น สาม นัด ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบแปด มีนาคมตามลำดับซึ่งจะพบกับใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวรอการประกบคู่จากเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งก็ถือเป็นการเก็บตัวอุ่นเครื่องรอบที่สามของทีมรุ่นอายุนี้หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเคยอุ่นเครื่องภายในประเทศมาแล้วนะครับกับทีมสปป.ลาวสองนัดแล้วก็อีกรอบหนึ่งเนี่ยคือเรียกมาเก็บตัวช่วงสั้นๆกับคัสตอมยูไนเต็ดซึ่งรายการโดฮาคัพครั้งนี้นะครับก็คือรายการอุ่นเครื่องเตรียมทีมแต่จะเป็นการอุ่นกับทีมต่างประเทศซึ่งประสบการณ์และคุณภาพเกมเนี่ยไม่ต่างจากการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเลยครับการได้ตัวผู้เล่นเข้ามาตรงนี้จากการประเมินของผมนะครับผู้เล่นตัวหลักอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไล่เรียงจากประตูเนี่ยนะครับโสพลวิทย์ธีรวุฒิสองตัวหลักรุ่นนี้เลย ส่วนแผงหลังเนี่ยตัวหลักทั้งหมดเลยนะครับขาดเพียงแค่ชนภัทรบัวพันธ์ของ บี จี ที่มีอาการบาดเจ็บรอบนี้สโมสรก็เลยไม่ได้ปล่อยตัวมาส่วนแบ็คขวาครับยังไม่มีตัวหลักก็พยายามลองผู้เล่นคนอื่นไปก่อนเอาจริงๆเนี่ยคือมันมีในใจ แต่เรียกมาเขายังไม่ได้ปล่อยมาก็เลยได้มีโอกาสมาดึงตัวแม็กซิมิเลียนสไตล์เบลเออร์นะครับซึ่งเป็น choice หลังๆแต่มันเป็นเรื่องดีของน้องเพราะว่าน้องเองเนี่ยขาดเกมไปนานพอสมควรเหมือนกันหลังจากลงช่วงหนึ่งกับสุโขทัยแต่พอขึ้นมาลีกสูงสุดเนี่ยเบียดไม่ได้พอให้มีเกมผลงานไม่มีแต่เคยเห็นเคยดูฟอร์มอยู่แล้วและก็โค้ชด่าเนี่ยเคยทำบอลตั้งแต่ตอนรุ่น ยู สิบเก้า มาก่อนอันนี้นะครับก็ทำมาต่อเนื่องก็เห็นนักเตะในเกรดพศนี้มาเลยคิดว่าไหนๆถ้ามีโอกาสแล้วก็อยากจะลองดูนะครับแล้วบุคลีเนี่ยก็ดูพร้อมสุดแล้วในรายการนี้สำหรับการเล่นเป็นตัวจริงแม็กซิมิเลียนเนี่ยมีโอกาสแน่ครับที่จะพิสูจน์ตัวเองเวลาอาจจะน้อยนะครับเพียงแค่ในรายการนี้รายการเดียวเพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าทัวร์นาเมนต์หลักเนี่ย อาจจะมีตัวหลักตัวอื่นที่พร้อมมาแทนที่แต่ถ้าเกิดเขาดีในรายการนี้เขาก็จะเป็น choice ครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยโอกาสของเขามันเหลือน้อยมากเพราะไม่มีเกมในลีกแต่ได้โอกาสตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับของนักเตะบางคนซึ่งต้องเข้าใจด้วยว่าเรียกมาไม่มีระบบเส้นสายนะครับแต่บางตัวที่เขาจะเรียกเนี่ยไม่ได้ปล่อยมาหลายคนนะครับที่หลุดไปอย่างเช่นตัวจากสมุทรปราการหลายคนฟอร์มดีถึงแม้ว่าสโมสรจะฟอร์มไม่ดีในไทยลีกสองทีมชาติก็เรียกไปนะครับแต่เขาไม่ปล่อยได้เนื่องจากว่าเขาเอาเวลามาฝึกซ้อมตอนช่วงฟีฟ่าเดย์เพื่อไปลุ้นหนีตกชั้นในไทยลีกสองดีกว่าคือชุดใหญ่เนี่ยถ้าเป็นฟีฟ่าเดย์ต้องปล่อยแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าคุณไม่เจ็บแต่ ยู ยี่สิบสาม เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็เลยเป็นที่มาที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ทีมชุดนี้แล้วแฟนบอลบอกว่าเอาหายไปไหนฟอร์มดีทำไมไม่เรียกมามันก็มีที่มาที่ไปของเรื่องนะครับส่วนตำแหน่งอื่นค่อนข้างชัดแบ็กซ้ายก็ฉัตรมงคลอยู่แล้วนะครับอภิสิทธิ์ก็อาจจะไม่ใช่ตัวหลักแต่พร้อม standby ซึ่งก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรส่วนแดนกลางนะครับชุดเดิมจากรอบก่อนทั้งหมดเลยก็มากันหมดนะครับถ้าจะขาดเนี่ยก็อาจจะยังขาดชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชซึ่งไม่ได้เรียกมาในรอบนี้เนี่ยก็อาจจะให้โอกาสน้องได้ค้าแข้งที่ต่างแดนไปด้วยเพื่อความต่อเนื่องและอีกหนึ่งคนคืออาชิตพลคีรีรมก็ไม่ได้มาเหมือนกันซึ่งกองกลางเนี่ยผมก็เห็นควรนะครับว่าชุดนี้ลองไปเลยที่มีอยู่เอาให้ชัดนะครับว่าใช้ใครเพราะว่าบ้านเราเนี่ยกองกลางมันเยอะอยู่แล้วทุกรุ่นครับตั้งแต่บอลเยาวชนมาถึงชุดใหญ่มันต้องจับแกนตรงนี้ให้ได้ก่อนซึ่งผมคิดว่าจะได้ชุดหลักของแผงมิดฟิลด์ทั้งตัวกลางและก็ริมเส้นแน่นอนในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเพราะมีตัวสลับอยู่แล้วซึ่งก็คิดว่าใครจะลงชุดแรกเท่านั้นเองส่วนกองหน้าตัวเป้านะครับเบอร์หนึ่งรุ่นนี้คือสุพนัทเหมือนตาแต่สุพนัทเนี่ยคงมีชื่อในชุดใหญ่แน่นอนเพราะว่าก้าวข้ามไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีทัวร์นาเมนต์หลักที่เล่นตามรอบอายุแล้วเขาลงได้เนี่ยเขาจะลงมาช่วยทีมแน่นอนอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีแบงก์ก็จะมีเจ้าต้น ธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับซึ่งเรียกมาเนี่ยค่อนข้างชัดอยู่แล้วว่าจะเป็นตัวหลักส่วนพวกพาทริกกุสตาฟสันเนี่ยเดี๋ยวจะลองดูผลงานอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่ายังไม่โดดเด่นจากการที่โอกาสในการเล่นกับสโมสรและยังฉายแววไม่ได้ผมบอกตรงนะครับมีโอกาสหลุดเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวที่พร้อมมาสอดแทรกอย่างภัทรสร้อยมาลัยเนี่ยถึงแม้ไม่มีเกมลงเล่นกับบุรีรัมย์เนี่ยแต่เขาเคยเข้าแคมป์อุ่นเครื่องกับทีมชุดนี้มาแล้วและผลงานไม่ได้แย่เลยกองหน้าชุดนี้เนี่ยยังดูลูกผีลูกคนหน่อยนะครับธีรศักดิ์เนี่ยไว้ใจได้อยู่แล้วส่วนสุพนัทเนี่ยพร้อมมาเสริมแทบไม่ต้องเก็บตัวกับทีมก็ได้เอาตรงเลยเพราะว่า คลาสฟุตบอลของแบงค์เนี่ยมาช่วยได้แน่นอนแต่ตัวสำรองคนอื่นก็คงต้องโชว์ฟอร์มเมื่อได้โอกาสนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยองค์รวมของทีมมันก็ไปไม่ได้เหมือนกันส่วนนักเตะอีกหนึ่งคนที่ผมคิดว่าหลุดไปแล้วหลายคนไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมไม่มีชื่อนั่นคือยศกรบูรพากองหน้าวัยสิบเจ็ดที่ฟอร์มเกินวัยนะครับหรือแม้แต่พงศกรตรีศาสตร์แบ็คขวาที่เป็นตัวหลักในครั้งก่อนก็ไม่ได้ปล่อยตัวมาคือตรงเนี้ยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสมุทรปราการเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงลุ้นหนีตกชั้นของฟุตบอลไทยลีกสองฉะนั้นเนี่ยหลายคนที่อยู่ในข่ายและเป็นตัวหลักของทีมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปล่อยตัวมาก็ว่ากันไม่ได้นะครับต้องเห็นใจสโมสรด้วยเนื่องจากว่าทีมชาติเรียกนักเตะทุกคนอยากได้ตัวที่ดีแต่ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับพลาดรายการนี้ไปรายการหน้าก็อาจจะเปิดโอกาสให้ได้หยิบยืมไปใช้งานกันในรายการสำคัญสำคัญที่เขาปล่อยตัวให้อย่างแน่นอนก็ติดตามนะครับทีม ยู ยี่สิบสาม เราพยายามจะเก็บข่าวสารมาฝากกันให้ครบถ้วนทั้งหมดนี้ก็คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับติดตามเราได้ทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube TikTok ในชื่อ Think Curve คิดไซด์โค้งเว็บไซต์นะครับ think curve dot co นะครับแล้วถ้าเกิดว่าอยากดูคอนเทนต์อะไรอยากฟังคอนเทนต์แบบไหนก็สามารถส่งข้อความ inbox มาได้ทาง Facebook หรือว่าจะคอมเมนต์มาได้นะครับใต้คลิปของ YouTube ในคลิปนี้ได้เลยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ